ข้าวเบิด ข้าวเหนียวเบิดแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวหมดแล้ว ข้าวเหนียวหมดแล้ว ลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก้อยกุ้งดิบจ้ะ ก้อยกุ้ง เพีย เห็นบ่หมู่เจ้าก้อยกุ้ง แม่นก้อยกุ้งบ่ ก้อยกุ้งนั่นล่ะ มีแกงขี้เหล็ก สาวน้ำปาวเพลินสุข อีใหม่พากิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ รายการอีใหม่พากิน ช่องสาวน้ำปาวเพลินสุขนะคะ มื้อนี้สาววันใหม่สิพามากินแกงผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กใส่หมูนะคะ ผักขี้เหล็กใส่หมู แล้วก็มีก้อยกุ้งนะคะ แม่นก้อยกุ้งบ่ ก้อยกุ้งนั่นล่ะ มีแกงขี้เหล็ก แล้วก็มีก้อยกุ้งนะคะ นี่เลยค่ะ มีแกงขี้เหล็กใส่หมูนะจ๊ะ แล้วก็มีก้อยกุ้ง มีมะเขือ มีผักนะคะ มาจ้า เริ่มกินข้าวกันเลยจ้า กินข้าวเหนียวกับแกงขี้เหล็ก มะเขือขาวเลยเห็นบ่คะ มะเขือขาวขาว ขาวดีขนาด แล้วก็กุ้ง ดูซิ ผักนำค่ะ ข้าวแลงค่ะ เป็นข้าวแลง เนี่ยค่ะ มีก้อยกุ้ง เห็นปะคะ คุยเลยดีกว่า ก้อยกุ้งยังบ่คะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง หนังหมู ก้อยกุ้ง คุยไปเลย นี่นะคะ ก้อยกุ้ง เลิกงานมาแล้ว ก็กินข้าว ขอแรงค่ะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ จกข้าวเหนียว แกงผักขี้เหล็ก ก้อยกุ้งนี่มีแฮง มีแฮงเนาะค่ะเนาะ คนอีสานเฮาเนาะ ไปไสก็คือหนีบ่พ้นข้าวเหนียวล่ะค่ะเนาะ ทั้งๆที่รู้ว่ากินข้าวเหนียวหลายมันอ้วน ก็ต้องกิน ก้อยกุ้ง เพีย เห็นบ่หมู่เจ้าก้อยกุ้ง คำใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆเลยเนาะแซ่บ แซ่บหลาย แม่นก้อยกุ้งนี่ล่ะค่ะ แซ่บอีหลีอีหลอ ก็ มีความสุขที่ได้กิน เขือแซ่บๆข้าวขาว ก้อยกุ้งดิบจ้ะ ผักขี้เหล็กมาที่นี่ โอ้ย สอน ผักขี้เหล็กบ้านเฮา โอ้ความ ล้นล้นล้นทั้งปีล้นแล้ว ไปยังค่อยเมียนค่อยล้างเอา พี่จ่าตอนหมู เห็นปะ ข้าวเหนียวคุย ชื่นใจ ชื่นใจจริง หากถูกใจคลิปนี้รบกวน กดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มยอดให้หน่อยนะคะ หากชอบหรือถูกใจคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ <laughs> กินค่ะคุยเข้าไปค่ะข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆไปเลยค่ะที่ได้เบิดไวๆค่ะ หิวค่ะ แสบตาค่ะ หัวหอมเข้าตามัน มื้อเจ้าเบิ่งแหน่ตอนหนัง เห็นบ่ หนังหมู เห็นบ่มื้อเจ้าเห็นบ่หนังหมู หนังหมูเห็นบ่ เอาตีลังกาได้เสือ หนังหมูตีลังกา นี่นะจ๊ะ แน่ๆเนี่ยปฏิสวนโลดมาทางนี้ได้ป่ะ มันโลดทางผุดมาที่มันสิมาโลดทางพี่แม่เจ้าแม่เปิ้นทีละจ้ะ ชื่นใจ โจ๊กข้าวเหนียวปั้นอีก แซ่บหลาย ลูกอีสานลูกข้าวเหนียว ไปแซ่บก็อดตายค่ะพี่น้องคะ มันเจ้าว่าบ่ ลูกอีสานลูกคนอีสานลูกคนข้าวเหนียวไปไหนไม่อดตายนะคะผู้เจ้าพากันว่าบ่ กินได้ซุหม่องนอนได้ซุบ่อน เข้ากับคนอื่นได้ดีมาก แล้วก็เป็นแรงงานที่ดีด้วย เป็นแรงงานที่ดีด้วยนะ ขยันและอดทน แรงงานอีสาน เนี่ยจะหมดแล้วกินคุยเข้าไป ค่ะ แล้วอร่อย อ่ะ ข้าวเบิด ข้าวเหนียวเบิดแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวหมดแล้ว ข้าวเหนียวหมดแล้ว หมดแล้วก็ต้องอิ่มตัวค่ะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วก็ต้องอิ่มนะคะ ส่วนน้ำก้อยกุ้งค่ะ ครับ หมดแล้ว หมดแล้วต้องอำลาพาจากกันแล้วนะคะ พี่น้องแฟนๆทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้และชื่นใจชอบใจสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องสาวน้ำปาวเพลินสุขนะคะ ในช่วงอีใหม่พากินสำหรับสุดท้ายนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ